สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะอีกแล้วครับแต่ลิเวอร์พูลของเราครับเตะวันอาทิตย์ 5 ทุ่มครึ่งเตะดึกทุกอาทิตย์เลย คนตามดูก็ไปทำงานแบบโอ้ยสโลสเลแต่ไม่เป็นไรครับทีมรักมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างนี้ ตามติดทุกอาทิตย์อยู่แล้ว ลิเวอร์พูลครับเจอสเปอร์อาทิตย์นี้ 5 ทุ่มครึ่ง ไก่เดือยทองทอตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลเจ้าบ้านยังอยู่ในช่วงฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ครับชนะทีมใหญ่มาแจกแต้มทีมเล็ก ส่วนทีมเยือนครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ครับยังคงมุ่งหน้าเก็บ3แต้มเพื่อต่อจุดหมายมุ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างยิ่งใหญ่ให้ได้ครับเกมคู่นี้จะลงเอยอย่างไรติดตามชมได้กับการวิเคราะห์เกมนี้ครับ ไก่เดือยทองทอตแนมฮอสเปอร์ครับลงสนามในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว16นัดชนะ7นัดเสมอ2และแพ้7โอ้โห แต่ละนัดที่ชนะนี่ชนะเยอะเลยนะแต่แพ้นี่ไปแพ้อะไรมั่งก็ไม่รู้ทีมแบบไม่น่าเชื่อว่าจะแพ้เขาก็แพ้ได้สเปอร์แปลกดีแต่แมนซิตี้อะไรปาเปรียบอาร์เซนอลก็โดนมาแล้ว เขามีอยู่23คะแนนครับอยู่ในอันดับ10ของตารางครับดูช่างห่างไกลจากทีมหัวตารางเสียเหลือเกินครับความหวังในการคว้าสิทธิ์ไปเล่นถ้วยยุโรปในฤดูกาลหน้านั้นเริ่มจะเลือนลางครับแต่อย่าเพิ่งท้อน้องไก่จ๋าหากเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้เร็ววันอย่างนัดล่าสุดในลีกที่สามารถเก็บ3คะแนนได้หากทำได้อย่างต่อเนื่องครับเชื่อว่าจะเกาะกลุ่มหัวตารางและมีลุ้นไปเล่นบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าแน่นอน เกมนี้ครับคาดว่าสเปอร์จะมาลงเล่นด้วยระบบ 4-2-3-1 ยอดฮิตของทีมฟุตบอลในยุคนี้ครับ ผู้รักษาประตูก็เฟรเซ่ฟรอเซอร์โอ้โห พลาดพลั้ง2ลูกทำให้แมนยูไล่ตามมาเกือบไม่ชนะ กองหลัง4คนก็จะเป็นเดสตินีอูโดกี้อาซิเกราดูดากุชินและดีเจอร์สเปนครับส่วนกลางรับ2คนก็อาจจะใช้ปาปซาและก็ลูคัสแบรกวาวแนวรุกจัดเต็มแน่นอนครับ นำโดยซองเฮืองมินเจมส์มัดิสันและเดยันคูโรเซฟกี้ส่วนหน้าเป้าครับใช้เด็กเก่าอย่างโดมินิกโซรันเก้ ฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดครับชนะแมนยูมาล่าสุดเมื่อวานนี้ครับลีกครับ4-3ครับชนะเซาท์แฮมป์ตัน5-0ครับเสมอเรนเจอร์ในศึกยูฟ่าครับยูโรป้าครับ1-1และแพ้เชลซี3-4ครับและแพ้บอร์นมัธ0-1ดูเด็ แข่ง5นัดชนะ2เสมอ2แพ้1ครับโอ้โหเฮ้ยแข่ง5นัดชนะ2เสมอ1แพ้ หงส์แดงลิเวอร์พูลครับไปดูทีมเรากันบ้าง ฟอร์มในลีกนั้นสะดุดไป 2 นัดครับ ยังดีในบอลถ้วยนัดล่าสุดเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันเรียกความมั่นใจกลับมาได้ การบุกไปเยือนสเปอร์นั้นอาจจะมองว่าเจ้าบ้านไม่อยู่ในฟอร์มที่ดี แต่เป็นเกมที่ยากครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้แน่นอน ระดับพรีเมียร์ลีกเป็นเกมที่ยากเสมอชัยชนะจะเป็นของอีกฝ่ายที่พร้อมที่สุดเสมอครับ เกมนี้ครับคาดว่าลิเวอร์พูลน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ ผู้รักษาประตูอาจจะให้ ไม่เอาดีกว่า ผมว่าเควินเคลเฮอร์ไม่น่าได้ลง ผมว่าน่าจะเป็นอลิสันเบเกอร์ครับ กองหลังประกอบไปด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โจโกเมสเวอร์จิลฟานไดและแอนดรูโรเบร์สัน แต่กอตาซิมิกาสกลับมาอาจจะยังไม่ได้ลงอาจจะได้ลงในครึ่งหลังครับ กลางรับใช้ไรอันกาเฟนแบกที่พักไปเมื่อนัดนั้น นัดที่ลีกครับที่ให้ไทเลอร์มอร์ตันลงมาครับ แล้วก็มีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ส่วนกลางรุกใช้ โดมินิกโซบอสไลน์ครับ หน้าขวาเป็นโมเมดซาร่าหน้าซ้ายเป็นหลุย โคดี้กักโปและหน้าเป้าเป็นหลุยดิอาร์ตอาจจะพักดาวินนูนเยสตามสไตล์ของอาร์เนอร์ครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลครับ ชนะเซาท์แฮมป์ตันมา 2-1 ในลีกครับเสมอฟูลแลมในศึกพรีเมียร์ลีก2-2 ครับ ชนะคิโรนาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1-0 ครับ เสมอนิวคาสเซิล3-3 ในศึกพรีเมียร์ลีกครับ และชนะแมนซิตี้ 2-0 ครับ สถิติที่ทั้งคู่เจอกันมาครับ สเปอร์ชนะ 49 ครั้งเสมอ 44 ครับลิเวอร์พูลชนะ 90 ครั้ง โอ้โห ครึ่งต่อครึ่งครับ สถิติที่พบกัน 5 นัดหลังสุดครับลิเวอร์พูลชนะสเปอร์ 4-2 ครับ แล้วก็สเปอร์ก็ชนะลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ2-1 เจ้าปัญหาไซมอนฮูเปอร์ แล้วก็ถัดลงมาอีกครับลิเวอร์พูลชนะ 4-3 และสับไปทีหนึ่งลิเวอร์พูลก็ชนะ 1-2 และสเปอร์ครับเสมอลิเวอร์พูล1-1 พูดง่ายๆเลย 5 นัดหลังสุดครับ ลิเวอร์พูลนั้นชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับสเปอร์ครับอาจจะได้เปรียบกันในเล่นในบ้านตัวเองครับแต่การเจอกับลิเวอร์พูลชั่วโมงนี้ครับไม่มีง่ายที่เขาจะเอาชนะพวกลิเวอร์พูลครับ ยิ่งทางฝั่งลิเวอร์พูลมีตำแหน่งจ่าฝูงเป็นเดิมพันบวกกับพวกเขาไม่อยากพลาดแน่นอนครับ ลิเวอร์พูลอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงกว่าครับแรงผลักดันมากกว่า และ ผมดูแล้วครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะบุกไปชนะได้แต่บทวิเคราะห์เกมและ 11 ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามจริงๆมันแข่งพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งส่วนเดี๋ยวผมแถมให้ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่เตะวันนี้ครับเดี๋ยวผมฟันธงแถมให้ละกัน วันเสาร์ที่ 21 ธันวาคม 2567 ครับวันนี้ครับแอสตันวิลล่าครับคู่แรกเลยจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอน 1 ทุ่มครึ่ง เฮ้ยใช่ป่ะไม่รู้อ่ะแต่คู่แรกอ่ะ ผมฟันธงไว้ มาแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องมาแล้วครับแอสตันวิลล่าครับแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-2 ครับคู่ที่ 2 ครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับผมฟันธงเลยครับเสมอกันไปเจอกับไบรตันเวสต์แฮมเจอไบรตันเสมอกันไป2-2ครับ อิปสวิชทาวน์ครับเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหวานเจี๊ยบมาเซ นิวคาสเซิลบุกไปชนะอิปสวิชแน่นอน อิปสวิชจะแพ้นิวคาสเซิล1-3ครับ แน่นอนครับเบรนท์ฟอร์ดครับโอ้โหเพิ่งตกรอบลีกครับมาแล้วเจอทีมร้อนแรงอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ผมมองว่าเบรนท์ฟอร์ดในบ้านและเจอทีมวรรณะเดียวกันอย่างนี้เบรนท์ฟอร์ดสามารถเอาชนะได้ครับ1-0ครับและคู่สุดท้ายครับคริสตัลพาเลซจะทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับอาร์เซนอล คริสตัลพาเลซครับพ่ายแพ้ให้อาร์เซนอลแน่นอน1-3ครับฟันธงวิลล่า แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-2 เวสต์แฮมเสมอไบรตัน2-2อิปสวิชทาวน์แพ้นิวคาสเซิล1-3เบรนท์ฟอร์ดจะเฉือนชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์1-0และคริสตัลพาเลซจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป1-3ครับ และเดี๋ยวคู่พรุ่งนี้ครับอีก1 2 3 4 5 คู่ 4 คู่เดี๋ยวผมมาฟันธงพรุ่งนี้และความเคลื่อนไหวก่อนเกมของลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรพรุ่งนี้ มาติดตามชมกันครับวันนี้วิเคราะห์ก่อนเกมพรีวิวก่อนเกมให้ทุกคนได้รู้กันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับและคลิปเรียวของผมครับสนุกสนานทุกคลิปอย่าลืมติดตามชมด้วย สวัสดีครับ